สวัสดีครับพบกับผมจอมยุทธนะครับ กับช่อง จอมยุทธ fishing นะครับวันนี้เรามา ตกปลาหมายข้างกระชังปลาครับ เป็นหมายข้างกระชังปลาของผมเองครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงที่ตกครับ หมายที่ตกก็จะเป็นข้างกระชังปลาครับ ข้างแพปลานะครับ เป็นหมายน้ำลึกนะครับไม่ใช่น้ำตื้นนะครับเป็นน้ำลึก เราจะตกกันแค่ประมาณ เมตร กว่าๆนะครับเมตรสองเมตรไม่เกินสองเมตรครับหย่อนลงไปไม่เกินสองเมตรนะ นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ตามชมครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวครับผม อ่า ลิกเยอะครับตัวนี้ โอ้ ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ น่าจะประมาณเจ็ดขีด โดนครับตัวนี้ อันนี้โดนครับ รู้ว่าไม่โดน โอ้โห เหมือนจะเป็นเทโพเล็ก ใช่ครับ สวายน้อย ว้าว <laughs> เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยลงกระชังปลาครับเลี้ยงต่อ นั่น นั่น กระโดดเลยทีเดียวเชียว โดดเลยทีเดียวเชียว กำมังน้อย โอ้ยหลุด หลุดพอดี กำมังน้อยครับ กำมังกำมัง อย่างหางแดง อู้ อู้ โอ้ ยังไง โอ้สวยนะ สวยหน่อยเอ้ย ดึงดึงแห้งแท้ น้อย ตัวเล็กแต่กระชากแรงครับนึกว่าปลาใหญ่ ตัวนี้ปล่อยลงกระชังครับเลี้ยง โอ้ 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 แดงตกบึกเอฟเลยครับ ดูครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ โดน โดนแล้วล่ะ โดนโดนโอ้ มา นี่ มาอีกแล้วหนึ่งครับ ดูเบ็ดหลุด เบ็ดหลุดไปแล้ว เอาของนอกขาย หลุดพอดีครับ ดีนะไม่ที่ตัก โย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  นี่ เวลาหมดหมดเวลาครับได้เวลาให้อาหารปลาแล้วครับเหยื่อก็ ที่ผสมไว้ก็หมดพอดีเดี๋ยวจะให้ดู ปลาทั้งหมดครับ ครับสำหรับปลาทั้งหมดที่ได้วันนี้ครับ เราจะ ประมาณนี้ครับ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวใหญ่สองตัว ก็ตัวเล็ก ส่วนปลาสวายเล็กสองตัวเอาโยนลง หลุมนี้ครับ หลุมบ่อเลี้ยงปลาครับหลุมเลี้ยงปลาครับกระชัง ไปเลี้ยงต่อมันตัวเล็กครับ ตอนนี้ก็ วันนี้มาตกเป็นวันที่สองครับเมื่อวานน่าจะได้เยอะกว่านี้แต่ว่า มันตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับ <laughs> ใส่ป้าใส่ป้า เออ ผ่านไปเมื่อสักครู่นั้นเป็น ทีมงานดำน้ำยิงปลาครับ ช่วงนี้กำลังเข้าหน้าร้อนพอดีครับ ได้เวลาดำน้ำยิงปลาครับ พอดี พอดีทีมงานผ่านมาก็เลย ทักทายกันพอดีครับผม ครับสำหรับวันนี้ครับ อากาศร้อนมากเลยครับ ก็ได้เวลา ให้อาหารปลาครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ